อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ 18 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์นั่นเองนะครับผม สำหรับเริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์วันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนะครับผม วัตถุมงคลที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ จะเรียกว่าจัดอยู่ในประเภทของเครื่องรางของขลังอันวิเศษก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากวัตถุมงคลประเภทพระเครื่องนั่นเอง เครื่องรางของขลังที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เรียกว่า เงินขวัญถุง หรือว่าเหรียญขวัญถุงก็ว่าได้นะครับผม สำหรับคำว่าเงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุงนี้ มีความเชื่อความศรัทธามาตั้งแต่โบราณกาลแล้วว่า เงินขวัญถุงนั้นก็คือเงินที่เจ้าของผู้มีบุญวาสนา จะได้เก็บรักษาเอาไว้ในกระเป๋าเงิน หรือกระป๋องเงินนะครับผม โดยที่ว่าเก็บเอาไว้ โดยไม่คิดที่จะไปนำไปใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง โดยมีความเชื่อว่าเงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุงนี้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม ด้วยเหตุที่ว่ามีความเชื่อความศรัทธาว่าอานุภาพของเงินขวัญถุงนี้ จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา เงินทองไหลเข้ากระเป๋านั่นเองนะครับผม เรียกว่ามีเงินเก็บมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเงินขวัญถุงนี้จึงมีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง เงินขวัญถุงนี้ มี ที่มา ที่สำคัญโดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้นจะได้เมตตา ปลุกเสก เงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุงนี้ สำหรับลูกหลานศรัทธาญาติโยม จะได้ นำ ไปเก็บรักษาบูชา อยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าเงินก็ดี โดยจะมีการต่อโค้ด ต่อสัญลักษณ์หรือบางท่านนี่ลงอักขระจารเอาไว้ก็มีในเหรียญขวัญถุงนี้แหละครับผม เคยเห็นบรรดาพ่อค้าแม่ขาย ในกระป๋องสตางค์ในร้านค้า ก็จะเห็น เหรียญขวัญถุงหรือว่าเงินขวัญถุงนี่แหละครับผม อยู่ใน กระป๋องกระเป๋า ที่เก็บสตางค์ในร้านค้านั้นๆก็ทราบดีว่าเป็นสิริมงคล จะได้ มีอานุภาพเรียกเงินไหลมาเทมานั่นเองนะครับผม บางท่านก็นำเงินขวัญถุงว่าจะเป็นธนบัตรก็ดีหรือว่าเป็นเหรียญก็ดี เก็บรักษาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็มีนะครับผม อย่างน้อยก็เรียกว่า เป็นขวัญ เป็นกำลังใจให้กับเราท่านนั่นเองถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่า ต้องมีตัวช่วยมีเครื่องทุ่นแรงนั่นเองนะครับผม อย่างที่เคยกราบเรียนว่าเรา เป็นลูกมีพ่อมีแม่เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเป็นศิษย์มีครูหมูมีมันเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานั้น จะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย เรามีขวัญและกำลังใจด้วยอานุภาพของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแหละครับผม จะได้อำนวยอวยพรช่วยเหลือให้การดำเนินชีวิตของเรา นั้น ราบรื่น ปราศจากอุปสรรคข้อขัดข้องทั้งปวงประสบความสำเร็จใน กิจการทั้งปวง ได้โดยสะดวกง่ายดายนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ธนบัตรขวัญถุงก็ดีหรือว่าเหรียญขวัญถุงหรือเงินขวัญถุงนี้ก็ดี จึงมีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะว่าจะน้อมจิตอธิษฐานขอบารมี หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์องค์ที่เรานับถือนั้นๆแล้วก็อานุภาพของเงินขวัญถุงเหรียญขวัญถุงนี้ ขอให้ทำมาค้าขึ้นแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอบอุ่นใจ จะได้กินอิ่มนอนอุ่นกันนั่นเองนะครับผม สำหรับ เงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุงที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็น เงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุง ของท่านเจ้าประคุณ หลวง ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแห่งเมืองนครสวรรค์ ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้ปี 2564 ก็คือปีนี้นั่นเองนะครับผม ใน เหรียญ ขวัญถุงนี้ก็คือเหรียญบาท นะครับผม เหรียญบาท ที่เราใช้กันอยู่ประจำแต่ว่าเป็นเหรียญบาทของ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของ พ่อหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ของเรา นะครับผม ก็เลยเรียกว่ายิ่งเพิ่ม เสริมดวงชะตาชีวิตของเรา ขึ้นไปอีกนั่นเอง เหรียญขวัญถุงเหรียญนี้ ต่อโค้ด แล้วก็ตอกชื่อนามของวัดเอาไว้ด้วย ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ได้รับการอธิษฐานจิต ปลุกเสกจากท่านองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ซึ่งปัจจุบันนี้อายุวัฒนมงคลขององค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัดหรือว่าหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ในขณะนี้ก็1 ศตวรรษเข้าไปแล้ว100 ปีแล้วนะครับผม เรียกว่าเป็นร่มโพร่มไทรใหญ่ ของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธศรัทธาลูกหลานญาติโยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในห่วงช่วงเวลานี้นั่นเองเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจรูปหนึ่งนั่นเอง องค์ท่านนั้นอย่างที่ทราบว่าเป็น ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าลูกศิษย์สายตรงของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแห่งเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียด เหรียญขวัญถุงหรือว่าเงินขวัญถุง ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ไปพร้อมๆกันนะครับผม เหรียญขวัญถุงขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เหรียญนี้ออกปี 2564 ก็คือเมื่อปีนี้นั่นเองนะครับผม ก็ได้คัดเลือกเอาเหรียญบาท พระบรมฉายาลักษณ์ พ่อหลวงของเราคือล้นเกล้า รัชกาลที่ 9เนี่ยแหละครับผม อันเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนัก เรายิ่งได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากองค์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแล้วเรียกว่า เสริม บารมีทวีคูณแห่งความเป็นสิริมงคล ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ด้านหน้าของเหรียญนี้นะครับผม จะตอกนามของวัดคม ชัดลึกว่า นี่แหละครับ วัด ห้วย ด้วนนั่นเอง คมชัดลึกนะครับผม ด้านซ้ายมือของเรา จะต่อคำนามของหลวงพ่อพัดละครับผมพัดนี่แหละครับผม คม ชัด ลึกเช่นกัน อันเป็นนามมงคล เราเรียกว่า เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญ อภิมหามงคลยิ่งนักนะครับผม เพราะฉะนั้นผู้ที่ ได้ครอบครอง เหรียญขวัญถุง เหรียญนี้จึงพากัน เก็บรักษาเป็นของสูง ใส่ซองใส่กระเป๋าเสื้อ จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองนั่นเอง ด้วยความเชื่อความศรัทธาที่ว่า มาแต่โบราณกาลที่ว่าถ้าเป็นเงินขวัญถุงเหรียญขวัญถุงนี้ จะมีอานุภาพทางด้าน ดึงดูด เงินแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมานั่นเอง ด้านหลังนี่แหละครับ1 บาทนี่แหละครับผม เหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2548 นะครับผม ด้านนี้ก็จะต่อโค้ด เอาไว้นะครับผม เป็นโค้ดตัวมะนะครับผม คม ชัด ลึกนั่นเอง ก็มี เรื่องจริงไม่อิงนิทาน มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ที่เคารพนับถือกัน เมื่อหลายปีผ่านมาแล้วนะครับผม ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านไปกราบ ครูบาเจ้า ทางด้านภาคเหนือแล้วครับผม ขับรถไปคนเดียว เมื่อกราบได้ทำบุญเสร็จปุ๊บ องค์ครูบาเจ้านั้น ได้มอบแบงค์500 บาท แบงค์500ไทยเรา แล้วก็ ลงอักขระเลขยันต์ ก็เรียกว่าแบงค์ขวัญถุงท่านก็ดีใจมาก แล้ว ขากลับมานั้น ก็ได้ จับจ่ายใช้สอยซื้อนู่นนี่นั่นจน เรียกว่าเงิน หมดไปโดยไม่รู้ตัว สมัยก่อนนั้น บ้านเมืองยังไม่เจริญนะครับผมก็สัก20 ปีผ่านมาแล้ว ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ขับรถ ด้วยตัวคนเดียวจะกลับกรุงเทพมหานครนี่แหละครับผม ก็เลยลำปางมาแล้วก็เวลาดึกโขแล้วปรากฏว่า น้ำมัน รถนั้น ไฟกระพริบแล้วล่ะครับไฟแดงขึ้นแล้วแวบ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  ท่านก็เลย อ้าวน้ำมันจะหมด แล้วถนนข้างหน้านี่ยังมืดตึ๊บอยู่เลยยุ่งแล้วคราวนี้เกิดหมดกลางทางแล้วยุ่งเพราะสมัยก่อนนี้พอดึกดื่นเที่ยงคืนมาแล้วเปลี่ยวแล้วครับผม ปรากฏว่า ท่านก็ใจชื้นขึ้นมาเพราะมองไปข้างหน้ามืดมืดตึ๊บตึ๊บนั่นแหละครับผม เห็นแสงไฟของปั๊มน้ำมันอยู่ซ้ายมือ ก็ดีใจขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มน้ำมันแล้วครับผม ก็ บอกเด็กปั๊มว่า เติม500 บาท เด็กปั๊มก็เติม500 บาทท่านก็ล้วงหากระเป๋าสตางค์เนี่ยแหละครับล้วงหาเงินปรากฏว่า แบงค์อื่นไม่มีเลยสตางค์หมดแล้ว เหลือแต่แบงค์500ที่ ครูบาเจ้าทางภาคเหนือ ท่านได้เมตตามอบไว้ให้ เป็นมงคลนั่นแหละครับผม หายังไงก็ไม่มี ผลสุดท้ายท่านก็เลยต้องเอาแบงค์500ที่ เป็นขวัญถุงแบงค์ขวัญถุงนั่นแหละครับผมจ่ายเป็นค่าน้ำมันไป ท่านบอกโอ้โห เสียดายก็เสียดายสตังค์ก็ไม่มี ที่กดเงินสมัยก่อนก็บ้านเมืองยังไม่เจริญเท่าไหร่นักนะครับถนนหนทางนี้เปลี่ยวนะครับผมเที่ยงคืนกว่าเข้าไปแล้ว ท่านก็เสียดายจำเป็นจะต้อง เอาแบงค์500ขวัญถุงนั้นจ่ายเป็นค่าน้ำมัน เติมน้ำมันรถ500 บาทนี่แหละครับผม แล้วก็ ขับมาไกลถึงกรุงเทพมหานครก็สว่างนี่แหละครับผม ท่านก็มาเล่าให้ฟังโอ้ยเสียดายจัง เป็นแบงค์ขวัญถุงครูบาเจ้าทางภาคเหนือแล้วครับผมท่านมอบให้เป็นกรณีพิเศษบอกแม่ไฟบังคับจออำจำจออำจำมาเท่าทุกวันนี้เลยเสียดายก็เสียดาย นะครับผม อันนี้เรียกว่าอานุภาพ ความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องเงินขวัญถุงเหรียญขวัญถุงของเราเนี่ยแหละครับผม เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ท่านใดที่มีแบงค์ขวัญถุงเงินขวัญถุงหรือว่าเหรียญขวัญถุงก็ เก็บรักษาเป็นสิริมงคล เสริมดวงเสริมดวงไว้ดีนะครับผม บางท่านนี้ไปเคลือบไป เลี่ยมไปเคลือบถ้าเป็นแบงค์ ถ้าเป็นเหรียญสตางค์นี้ท่านก็ใส่ถุงเอาไว้ นะครับผม ก็เรียกว่า เป็นที่อบอุ่นใจเป็นขวัญและกำลังใจของเรานั่นเอง ว่าเราศิษย์มีครูหมูมีมัน เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยช่วยเหลือ ชีวิตของเราจะได้กินอิ่มนอนอุ่นดังที่กราบเรียนมาเบื้องต้นนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ของเหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแห่งเมืองนครสวรรค์ หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิธีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ประกอบธุรกิจหน้าที่การค้าการขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีประชาชนทุกทั่วสารทิศพากันหลั่งไหลกันเข้ามา สนับสนุนอุดหนุนเกื้อกูลเจือจุนอย่าได้ขาดสาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือน ขอให้ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญจงมีแต่ความรุ่งเรืองไพบูลย์โดยทั่วหน้ากันเทอญ ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลด้วยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแห่งเมืองนครสวรรค์ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ